Standing นะครับ หรือการยืดหยุ่นนะครับ แบ่งได้สองลักษณะนะครับ หนึ่ง Active Stretching นะครับ คือการทำด้วยตนเองนะครับ และ สอง Passive Stretching นะครับ คือการมีคนมาช่วยเรานะครับ อย่างเช่นคือเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถนำมือไปถึงเท้าได้นะครับ บางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้นะครับ จึงต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ แบ่งได้สามประเภทนะครับ หนึ่ง Static Stretching นะครับ คือการยืดแบบอยู่กับที่นะครับ ไม่เคลื่อนไหวนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ ค้างไว้นะครับ แบบไม่นิ่ง ไม่เคลื่อนไหวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามนะครับ ค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่หนึ่งเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นบนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงล่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปนะครับ เป็นท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเลยนะครับ คือการ นิ้วแตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ Dynamic Pressing นะครับ คือการยืดแบบเคลื่อนไหวนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปท่าที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่สี่นะครับ ว่ายน้ำครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปกลับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ต่อไป พับแขนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประเภทที่สามนะครับ คือการ Ball Resist Stretching นะครับ คือการยืดแบบซ้ำซากกระตุกซ้ำนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประเภทที่สามนะครับ คือการ Ball Resist Stretching นะครับ คือการยืดแบบซ้ำซากกระตุกซ้ำนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่ สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ